สำบายดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ แม่นหยังมาเป็นตาม่วนแท้ฮะเนี่ย พากันเฮ็ดหยัง เฮ้ย มาคักมาแน่แท้ฮะนี่พี่น้อง เอา คักบ่พี่น้องข่อยอะ
สะอื้นสะออนหมอเจ้าค่ะ
เอ้ย อดว่าเนี่ย
บุญหลายสายยาวก็ได้เบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ขาคักเป็นแฮง
เอ้ย พันพี่ซ้ำบัดนี้ จังเป็นจัง แต่ว่าสิหนาวอยู่ในมื้อแลงนี่
บ่เป็นหยัง พอดีกับซุ่มเต้นล่ะ บ่
นี่ หนาวแท้ๆ ครับ บรรยากาศ ปูสาดปูเสื่อพี่น้อง กำลังวุ่นวายพายถงครับตอนนี้ครับ กำลังวุ่นวายพายถง ไม่หยัง ที่ว่าจะเอาอีหยังนี่ เอายามอยากนอนเพิ่นสิบ่หัวตักตีลิ้นติ นี่แม่ ยามอยากนอนสิบ่หัวตักตีลิ้นลงนี่ติ สิบ่ซ้ำว่าบ่มีหางติครับ แม่บัดนี้
เจ้าหน้าที่เขาเจ้าเพิ่นย่าง
มาคือของอึ่งแตกแท้ฮะเนี่ย พี่น้องเอ้ย ปานของอึ่งแตกครับตอนนี้ครับ <laughs> วุ่นวายพายถงคักบ่บัดนี้ ม่วนบ่บัดนี้ ม่วนบ่ แต่ปูสาดก็ม่วนแล้วแม่เนาะ
คักแล้ว
โอ้ย
บ้านนี้เป็นสิล่ะ
คักแต่ว่า แตกวึ่นมาเลยมา งานเขากำลังตั้งห้างครับ
แล้วอย่าไปขางไหนเด้อ
เพราะแต่ได้ยินเสียงเอาเหล็กลงอันห้านลงรถพี่น้องแตกวึ่นมาเลย
ตู้ลำโพง
ตู้ลำโพงเพิ่นสิยับเข้ามาหม่องเหล็กวางนี่ครับ
ที่อยู่หม่องเหล็กมัน
แม่น
ว่าอยากอยู่ไกลลำโพงเพราะว่ามันดัง สิมาอยู่ระหว่างตรงกลาง
เออ ที่เราหม่องกลางอีหลีกันแท้หม่องนี้แม่อยู่นี่แหละ
ทางก็ใครอยู่นะ
ครับ เออ ไปยังมาค้ำเอวคือกันแต่สอง <laughs> ว่าค้ำเอวล็อกจอกคือกันเลย เอาท้องพอผู้แก่ไปบัดนี้ เอา คักว่าบัดนี้ ไงกุ้มเลยบัดนี้ โอ้ย วุ่นวายคักพี่น้อง วุ่นวายคักบัดนี้ ม่วนคักบัด บรรยากาศปูสาดบัด
ใส่เนี่ย
ม่วนคักบ่บาดนี้
ขนาดบ่ลำบ่ตาลำแม่นบ่
ผักข้อนี้ก็มี แม่น
บ่ได้กินข้าวสวยมานั่งถ่า
แม่น ไปปูไว้ตั้งแต่หมอลำบ่ทันไปฮอดก็มี
บ่ได้กินข้าวสวยแล้วมานั่งถ่าอยู่นี่ ถ่าปัวกาตอง บัดนี้สองทีว่าถ้านั่งบ่แม่นเด้ หมอลำแล้วเต้นอย่างเดียว
โอ้ย โสกันปานตลาดนัดวะ แตกวุ่นๆ ยกหยังเป็นหยังวะพี่น้อง โอ้ย ปานของอึ่งแตกวะ โอ้ย ม่วนแต่ปูสาดก็ม่วนแล้วครับพี่น้องครับ เขียนชื่อไว้พร้อม กาง เอ้ย ปูแล้วซ้อมนั่งมันก็ได้ มันพอดีบ่วะเนี่ย <laughs> พยานบอกปูสาด บ่ได้ยากยากหรอกครับ เดินกว้างปานนี้ แตกวุ่นๆ เลยพี่น้องวันนี้ คือปูลายยาว ซุมนั้นคือว่าปูลายขวาง
กวาดมันอยู่ คนมันไก่อีหลี ไก่ว่าจะไปเฮ็ดแล้ว แม่นั่นละเฮ็ด
โอ้ย เดี๋ยวเสียงไผเป็นเสียงไผบัดโสกัน เอา <laughs> ฟ้อนดิบแนวไหนเห็น มันฟ้อนดิบแนวไหนอีก เทวีสิเวที <laughs> นี่แม่แล้วว่าเทวีสิมาอีกว่าพอนะ เวทีก็ว่า มาฮอดหม่องหัวรถ หน้ารถแล้วแม่
โอ้ นี่นะ
แม่นครับ
เทวีนี่นะ
แม่น เทวีสิออกมาฮอดหม่อง ออกมาแต่ช่วงกลางๆ นั่นแหละครับ
ข่อยเว้าบ่ข่อยอ่านนะ
เออ บ่เป็นหยังดอกครับ นี่แหละมันยังม่วน
เออ เออ พอดี พอดีมัน ย้ายไปเรื่อยไปเนาะ
เออ เอาซุมหมู่นี่ฮื้อมาหยัง มาหันก็อยู่ทางนี้บัดนี้ เอา แย่ไปบ่แล้วเป็นดอกบัดนี้
อันว่าเพิ่นสิออกมานี่
ออกแล้วเนาะ เอา เหยียบ เหยียบให้มันเปียโลดซ้ำสาดเนี่ย เออ เหยียบให้มันเปียโลด ยามมานั่งก็จังปัดขี้ดินออกเอา
เก็บ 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 เอามาที่อีก
เอา วางหันคืออยู่พุ่นแล้ว มาหยังนี่
เอา ย้ายหม่องคือกบ
เออ โอ้ ย้ายหม่องคือกบปานใดแม่ว่า เอา เล่นขี้ดินทรายปานเด็กน้อยบัดนี้ คือบ่คุมานำล่ะแม่
แม่เอานี่ล่ะแม่
โอ้ย ยังหยังเป็นหยังเนาะ คันสิหาเขียดคือบ่เอาเสียมน้อยเอาคุมานำ เอาเล่นบักเปียขี้ดินทรายใส่กันล่ะบ่ไงเนี่ย
เหยียบลงไปเปะข่อยนะ
เหยียบโลด เหยียบมันเปียโลด สารเลยนะ ผมออกก่อน
ว่ามันมันมัน
โอ้ย วุ่นวายครับ
ใส่ละซุ่มไปเอาสาดอะ เจ้าของหมอลำเพิ่นย่างไลฟ์สดอยู่เนี่ย
เอา
เจ้าของหมอลำเพิ่นไลฟ์สดอยู่เนี่ย นี่เด้
บ่แม่นเจ้าของดอกครับ บ่แม่นดอก ทีมงานนี่ซื่อครับ
โอ้ย มันยังพยาการใช้อะไรเจ้าจังคิดว่า
แม่น เราได้เปรียบครับ
ได้อยู่นี่พอดีแล้ว
ครับ พอดีอยู่ครับ พอดี นา อันนี้นาคักนาเนี่ย
เดี๋ยวหาคนเต้นก่อน
มันสิไงแล้ว เดี๋ยวนี้คือสิไงซั่นนี่
บ่ ส่ำนี้ก็ได้อยู่บ่จ้ะ
ได้ครับ ได้
อันนี้ข้างไว้เลย เราอยากไล่ลำโพงเลย เสียงคนลำโพงมันอัศจรรย์
เอาพี่น้องครับ บรรยากาศปูสาดครับ ม่วนไปตั้งแต่ปูสาดแล้วพี่น้องเอ้ย แลงก็สิม่วนอยู่ตัว ปานอยู่ตลาดนัด บรรยากาศปูสาดพี่น้อง พอแต่ได้ยินเสียงเอาเหล็กลงรถแต่ละแตกวื่นมาเลยแม่ จนว่าตื่นแม่ ว่าเขาเจ้ามาหยัง <laughs> แตกวื่นมาปูสาดครับพี่น้องครับ เอาบรรยากาศปูสาด เอาม่วนแล้ว ม่วนแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน